เอาเลยครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผม YungNgai นะครับผม วันนี้ผมก็จะ มาเล่น Royal Crown อีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ไม่ได้อัพคลิปมา 1 เดือน เต็มๆ แบบเดือนกว่าๆด้วยมั้งเนี่ย <laughs> ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะกดไปเลยดีกว่า ไป
A few moments later.
โอ้ มาแล้ว เราจะไปกันเลยดีกว่าครับ <coughs> วาวาร์ป วาร์ปมาแล้ว อ่ะ วินเสียก่อนครับ
ตายอยู่แล้ว
วินเสียก่อน เกม โอเคกดไปครับ รอโดด
เล่น ฟาร์มการ์ดเหมือนเดิมก็ได้
อะไรคือฟาร์มการ์ดเหมือนเดิมวะ
ตาหน้ากูเล่นนี่ดีกว่า support
โอ้โห support ด้วย ยอดเลยเพื่อนเลือกตับ
โอ้โห ไอสัตว์เครื่องบิน
เพื่อนลงไหน
กวนตีนมากเลย เราไปหมู่บ้านทานตะวันกันดีกว่า
สวยใช่เพื่อน โอเคได้จัดไปเพื่อน
สนุกกันจริง วิ่งนะวิ่งนะแฮมตาโล
ของอายก็คือ
แฮมทาโร่ มาเล็ดทานตะวัน
เล็ดทานตะวัน
อะไรวะ
ไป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 
เอ้ยไม่ได้เปิดไมค์
Let's go man
โอเค
Let's do this
เลย
ไปหาแฮมทาโร่ในนี้กัน
ทำไมคนมัน เยอะแปลก
ไม่มีใครลงเลยเว้ย ถือว่าเป็นเวนดี โอ้
ๆเพื่อน
ไม่มีก็เฮียละ
The match is starting.
เยอะปะ
Attain victory and claim the Royal Crown.
มีกูเจอสองตีลงมา แถวกู
อุ้ยเพื่อนข้างหน้าเรามีนะ
ฟาร์ม อ่า
เพื่อนข้างๆเรามีเพื่อน
ฟาร์ม ฟาร์มอยู่
เพื่อนเราโดนตี เพื่อนช่วยเราด้วย
<laughs> มึงดีดอะไร
เพื่อนเราโดน
กำลังไป
ขนาดนั้นเลยมึงดีดอะไร
มันเอา
อุ้ย
ขนาดนั้น
เราอ่ะ
หนีหนีก่อนหนี
ถอย
มัน
ก่อนเดี๋ยว
ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เจ็บอะมันซ่ากับเราอ่ะเรายังไม่มีของเลยอ่ะ
ถอยก่อนถอยก่อน
มันซ่าใช่ป่ะเราต้องบวกไง
ฟาร์มเอายาก่อน
เฮ้ยบ้านมี ในบ้านมีตัวหนึ่งเหรอ
กี่ตัวกี่ตัว
มีอะไรเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเรามาเยอะเราไม่3
เอาตัวเดียวตัวเดียวเอาเลยเอาเลย
คนตัวอะไรเพื่อนเพื่อนตีมัน
First blood.
เน้นลุม เราเน้นลุมก่อน
คนเดียวไม่เอาเอา เออ
โอ้โหโอ้โหโดนลุม
อย่ามาซ่ากับพี่ไอ้หนู เล่นมันเล่นมัน
เออ เหนียวหมูกรอบ
เออเออพวกไปดี
เออ เออเออ 3-1
เออเอาดิ
เออ
เนี่ยโคตร
เอาดิ
เก่งก่อนเกมรู้จักเปล่าเก่ง
ดุเลย
เออ
ต้นเกมอ่ะรู้จักเปล่า
เอ้ยพี่ชาย
นั่นแหละ
เออ
เพื่อนมาแล้วเร็วไปไปหนี
ทุก
เฮ้ยเพื่อนข้างหน้ามีอ่ะ
ไม่มียาเลยขอดูยาก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลงตัวหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
The magnetic field will be activated soon.
เอาบอท สองตัวบอทสองตัว
โอ้ย
โอ้ยไม่ใช่บอทละ
บอดเหรอเพื่อน
ใช่เหรอ
ทำไมบอดแล้วเพื่อนเพื่อนมันเยอะมากเลยเพื่อน
ใช่เหรอ
โอเคตัวใครตัวมันละ
ถอยป่ะถอยป่ะ
ถอยเลยสับตีนสับตีน
ถอยถอย
แว้นแว้นแว้น
เฮ้ย
เอาเพื่อนสักตัน
แกะโอ้โห
บ้านมีประตู
โอ้ยเพื่อนล่วง
เฮ้ย อุ้ยสองตัวช่วยไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กัดฟันไว้กัดฟันไว้
เออไป
เอามืออุดแผลไว้
ไป
อึบไว้
เพื่อนหนีไปเพื่อนหนีไป
สภาพกูนี่ไม่ต่างอะไรกับพวกมึงเลยเลยเหี้ยเลือด ยาก็ไม่มี
โอ้โหแต่ละคน
เฮ้ย ใครวะอ๋ออ๋อไม่
กูเนี่ยแหละจะใครอีกอะ ดู เราจะตายไปด้วยกัน เราจะรอดเราก็จะรอดไปด้วยกัน หนึ่งนะแป๊บนึงนะ ขอเตรียมยุทธปกรณ์กัน
เรามาให้กำลังใจเพื่อนเราดีกว่าครับ
ได้อยู่ โอ้โห ปุ้งเจอปุ้งหญ้าไม่มี เย็ด
อ๋องกูมีผลไม้ผลหนึ่ง
<laughs> กินไปเลย จงตื่นขึ้น รับใช้ประเทศ
ปลุกเสก รวบรวมดราก้อนบอล7ลูก
ประเทศชาติ เอาไงดีวะเนี่ย ขึ้นเหนือดีกว่านะลงใต้คงเละเป็นขี้
You have been revived.
โอ้โห อย่างที่เขาว่ากรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยนี่เอง
ใช่ ขึ้นเหนือดีกว่า ฟันของยา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้ว
เพื่อนแต่เราไม่มีของเลยอะเพื่อน
แม่งตัดต้นไม้อยู่ข้างกูเลยอ่ะ
เนี่ยเราจะไปฟาร์มลงเหมืองไงนะ
เฮ้ย กูล่อตีนมา
มึงหนีมึงหนีคนเดียวให้รอดกูไม่ไปช่วยแล้ว
เอาเพื่อนทำไมทำอย่างนี้ล่ะเพื่อนทำไมทิ้ง
กู
เฮ้ย
เพื่อนล่ะ
ไม่ช่วย
กูกำลังไปกำลังไปกำลังไปกูรอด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  เฮียแต่เรดาร์เต็ม
ไอ้เหี้ยบอท
ไอ้เพื่อนเพื่อนข้างหลังเพื่อนข้างหลัง
บอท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 
เฮ้ยเราเล่นมันอยู่เราเล่นมันอยู่เจ็บมาก
เออ
มันตรงว่ะเพื่อน ตายว่ะ
เออ ให้มันรู้ซะบ้าง
ซ่ากับเพื่อนเราเหรอซ่ากับเพื่อนเราเหรอซ่ากับเพื่อนเรา
เออให้มันรู้ซะบ้าง
ไผเป็นไผเออ
เหรอ
เออ ขอครับ มากินกินมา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 
เฮ้ย
หวานหวาน
กินข้าว
แกงใต้
เงียบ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 
มากินแกงใต้กัน ตามคนเมืองกัน
โอ้ยเลือดเต็ม
สภาพเหมือนโดนโอ้โห โอ้โหขมับเลยกู
โอ้โล่งมากเลยเพื่อน
โอ้โห มีที่ไหนที่เราจะไปได้บ้างเนี่ย
โอ้
โอ้โหของ
โล่งเหมือนสมอง
ไอ้ตรงนี้มีเพชรอยู่อ่ะอ๋อ
เลย
เอาไงดีวะ ฟาร์มเพชรเหรอ่ะ
เออ กูมาฟาร์มก่อนนะ
โอ้ยของม่วงเก็บไม่ได้ เศร้าเลย
ของเวทด้วย
The magnetic field will be activated soon.
สวยงาม เก็บหมดเลยมั้งเนี่ย ในเหมืองน่าจะมีคนแน่เลยมันน่าจะมี คนกำลังฟาร์มอยู่
The magnetic field is now active.
ไปประภาคารไหมเผื่อมี ของยังไม่ได้เปิด ของเราม่วงกันยังอ่ะ
มีคน AFK นะใช่ปะเนี่ย
ดูของ
เอา
วงวงวงเปล่าวะออกวงมา
เอา
เอา
มันคือทาง
<laughs> ฝันเฉย
เอาคนเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าเพื่อน
ได้ไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมาไปแล้วไม่โดนวู้
ได้ไงวะเนี่ย
อะไรวะ
โอ้ย
จำไม่ได้
โอ้ย ยังไงวะ ขับยังไง
ให้ตามมันอยู่เหรอ
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้ไม่ได้แล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เออเพื่อนแต่วงบีบแล้วนะเพื่อนนะ
สภาพล่อมๆแหลๆ ผมบีบแล้วเหรอ
เออ
เชื่อไม่ทันว่ะ ฟาร์มไหนได้บ้างเนี่ย
ไปแล้ว อือหือ
เนี่ยเหรอ
น่าจะยังมีของอยู่ละมั้งเพื่อน
นี่เหรอ
คิดว่าน่าจะแห้งแล้วล่ะ ลองฟาร์มไม้แถวนี้ดูเผื่อมี
อย่างน้อยก็ยังมีต้นข้าวสาลีให้เราเก็บนิดนึง
ยายังไม่มีเลยอ่ะ
มีแอปเปิลอยู่ผลหนึ่ง
กูก็มีอันหนึ่งเหมือนกัน
อืม มันมาแล้ว
อะไรมาศัตรูเหรอ
กูเนี่ยแหละ
วงวงวง
อ๋อ
อ๋อ เราจะเล่นหนีอย่างเดียว เก็บเศษจากพวกที่มันฆ่ากัน
ไม่รู้สึกมันอนาถจังเลยเพื่อน
แบบหมา
ดูดีเฮียของเราเขียวกันหมดอะ ไอ้เฮียมีมึงคนเดียวไอ้โฟมของมึงฟ้าอยู่คนเดียว ตัวมึงฟ้า
กูมีกูใส่รูนเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนกล่องน้อง
โอ้
เออ
เฮ้ยมีการ์ด
อุ้ย
มึงแย่ง แย่งแย่งเหมือนหิว ไอ้ของกูของกู
ลบแป๊บ
ของกูใครจะมาแย่ง
เดี๋ยวทำไมมันคุ้นๆนะเพื่อนไอ้ตรงนี้มัน
โอ้ยมึงนี่ก็โดนรู้ไปหมดละ
จุดยุทธศาสตร์ไม่ใช่เหรอ
คนละเมืองคนละเมือง โอ้ ตายละ
ยังไม่ตาย
ไปฟาร์มโคโบไหวปะวะ โคโบยังมีคนฟาร์มปะวะลองไปดูไหม
ลายเครื่องบินมันผ่านตรงเนี้ยไอ้เหี้ยแบบยาวเลย
เอ
มันน่าจะโดดไว้ว่า
ลองไปดู ใครมีข้าวมี
The red zone will be generated soon.
อะไรไหม ได้เก็บข้าวอะไรกันบ้างไหม
เออ เรามีอยู่สองถ้วยอ่ะมีอยู่สองถ้วยอ่ะ
มีเลย
หม้อใหญ่ไหม
ก็ได้
ลงใต้ดีกว่า
อันไหนบอกหลุดใต้ไม่ปลอดภัย
เฮ้ยวงก็บีบ ลองลงใต้ดูก่อนเผื่อมันไม่ปลอดภัยเราจะได้ไม่ปลอดภัยไปด้วยกัน
อ๋อ
ของ drop เต็มแล้ว
ฟาร์มให้พวกมอนกิกกี้พวกนี้กัน เอาของให้พวกมอนพวกนี้ไปก่อน เฮ้ยมี3คนทำไมมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่มาช่วยตี
โก
ป้าไหม ของม่วง เต็มบุญคุณมากครับตั้งหม้อ โอ้ยสุดยอดไม่มีของม่วงเลย
เอาเรื่องจัดๆเลยอะเพื่อน
ตั้งหม้อเลยครับตั้งหม้อก่อนตั้งหม้อก่อน ขอกินก่อนไอ้นั่นไปช่วยเขาตี
เฮ้ย นายข้างหน้ามีคนอ่ะนาย
เฮ้ย
The supply crate will be generated soon.
มันฟาร์มโคโบดิมันฟาร์มอยู่มันฟาร์มมันอยู่สองตีตีกัน
ลาก
ลองดู
แล้วเราจะเข้าไป
<laughs> กูลากบอลมา
ลองดูไหม
บู๊
เราลองเป็น ตีเราลองเป็นมือที่สามไหม
The red zone will be
ดูเฉยๆ
นายถ้านาย
generated soon.
ดูเฉยๆ
ขึ้นมาอาจจะ
อุ้ย
ล่วงได้นะนาย
The supply crate has been generated.
ปักหวาดดูละ มันทำอะไรกันอ่ะมันฟาร์มมันกันอยู่ไอ้
The magnetic field will be activated soon.
นี่นี่ โคโบทะเลทราย เราวงมาเราดักวงเราดักวงวงกำลัง เอาวงมาก่อน
The magnetic field is now active.
โอ้ไม่มี ของดีเลยเพื่อนเสียใจมากเลย
มันหนีแล้ว มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันเห็นเรา มันเห็นบอด ฟาร์มแล้วฟาร์มมันก่อนไม่รู้ว่า ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย ตับตุบตับ ตับตุบตับ ตอบของม่วงให้หน่อยเถอะลูก
โอ้ไม่มีม่วง เศร้า เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยมาละ
มาว่ะ
ถอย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 เลยถอยเลยโกยเลยโกยเลยอย่าสู้อย่าสู้ไม่ไหวไม่ไหว
ถอย เอ้ยปาของทำไมวะเนี่ย
ยังไงก็ไม่ไหว
เฮ้ยเพื่อน เพื่อน
ขอโทษ
หนีได้ไหมหนีได้ไหม
มันตามเรามันตามเรา
ไหวอะหนีได้ปะ
โอ้ย
ไม่เดี๋ยวซ้อนให้เดี๋ยวซ้อนให้เดี๋ยวซ้อนให้
เออไม่ทัน
ไหวไหมไหวไหมโอ้โห
หนีไปเลยหนีไปเลยเข้มมาก
อย่าหันหลังไปดูอย่าหันหลังไปดู เราจะไม่ให้การเสียสละของนายสูญเปล่า
ต้องมีชีวิตรอดต่อไป
ใช่ปะวงกูต้องช่วย
อุ้ย อุ้ย
ไอ้โฟมหนีไปไอ้โฟมหนีไปโฟมหนีไปโฟมหนีไป
อุ้ย
โฟมหนีไป ไปเก็บศพเพื่อน หนีไปจุกไปเรื่อย จุกข้ามสะพานไป
The red zone will be generated soon.
เรื่อย
เออมันวิ่งเร็วอยู่วะ ได้ฮี
หนีไป หนีไป
อุ้ย
ไป
ล่วงแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ยรัก ไอ้เหี้ยหลังกูก็มา
อิ่มเลยลูกกู
หลังกูก็มาอีก หลังกูมีอีกตีอีกโอ้
กรีดยางอยู่ปะกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยจริงด้วย
ปัดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จงไม่เห็นกู จงไม่เห็นกูเจ้าวงบีบปาดเราด้วยมาละ ยากูก็ไม่มี
โอ้เพื่อนโอ้โหเพื่อน
โอ้โห
มาแล้ว
โอ้โห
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 เอากูหายตาย
โอ้โหข้างหน้ามี airdrop นะแต่
โอ้โห
เฮ้ย
รู้แล้วทำไมมัน ถึงเดินมา
มี airdrop นี่
ของเอ้ยกูว่ากูน่าจะซุบมึงไม่ได้ว่ะ ยากูก็ไม่มีสักขวด
ไม่เป็นไร
ได้เราจะรอดไปด้วยกัน เราจะตายก็ตายด้วยกันเราจะรอดก็ต้องรอดด้วยกัน
เฮ้ย
ไอ้สองตีมันตีกัน
มิตรภาพ
เราจะรอดไปด้วยกัน จะไม่มีพลทหารคนไหน ที่โอ้
ข้างหน้ามี
ไอ้เหี้ยข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มี
โอ้โห
The red zone will be
โอ้โห
ตัวตาเลยเมื่อกี้
generated soon.
อาชีพดี
กูดิฟเลย
The magnetic field will be activated soon.
กูดิฟเลย ดิฟคอ แกะ วงอย่าเพิ่งบีบ 8 วิ
เฮ้ยฟางข้าวเหรอ
อย่าเพิ่งบีบ8 วิ วงเอ้ย3 วิวงเอ้ย
The magnetic field is now active.
จงตื่น ขึ้น เราสหาย เราจะรอดไปด้วยกัน
ตาจะไหล
กูเกิดว่ากูตายวงอ่ะ
ไอ้เหี้ยข้าวโดนวงแดกแล้ว
You have been revived.
หนีวิ่งหนีวิ่ง
คนเราจะรอดไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กูจะบอกว่าตรงนี้มีอีกตีหนึ่ง
ไอตัวเปล่า
โอ้
นั่นไงนั่นไงหนี
โห
หนีหนี
The supply crate will be
รับ damage
หนีหนี
generated soon.
มันเห็นแล้วว่าเราเขียวมันเห็นแล้วว่าเขียวหนีเลยหนีเลย เอาแล้วได้คนเสียสละอีกหนึ่งคน ระวังหอกมานะ
อุ้ย เชื่อ
ระวังหอก
มันตัน
มันปลาแล้วมันจะ วิ่งเร็ว
The supply crate has been generated.
เฮ้ยทำไมมันตามผม
เฮ้ย เฮ้ยกูทางตัน
โอ้ชิต โอ้
ขอให้โชคดีรอด
The red zone will be
มันตามเราอะ
ไอ้เหี้ยไปแล้วไม่
generated soon.
เดี๋ยวต้องมีชีวิตรอดต่อไปเพื่อน
มากินข้าววะ โอ้ยเหี้ยวงบีบ
โอ้ซ้ำเลยเออ
เก็บข้าว
เฮ้ย
ไม่เราจะรอดไปด้วยกัน กัดฟันไว้
ระวังด้วยนะนาย
กัดฟันไว้นาย เราจะรอดไปด้วยกัน
ไอตัวเธอมันยังอยู่แถวนั้นอะ
ของไม่มีเลย นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ โอกาสชนะจะใกล้ศูนย์แล้วนะอีกนิดเดียวก็จะเป็นศูนย์แล้วนะ โอ้ย
ไปดู airdrop ไหมเอา
โหยเหลือ3ที่แป๊บนึง อย่างน้อยเราก็ขอถือศพเพื่อน จะรอดไปด้วยกัน
ทำไมเราซาบซึ้งกับนายมากเลย
ขอถือ
เฮ้โล่งเลยว่างเปล่า
เกิดมาก็ว่างเปล่าอยู่แล้วเพื่อน
อ้างเปล่า เชี่ยมเลย
The magnetic field will be activated soon.
มันไม่มีของอะไรแล้ว แดกข้าวประทังชีวิต
The magnetic field is now active.
วงบีบอีก โอ้ยตายเหลือสามตี้ สามตี้อ่ะผม
อือฮึ รวมเราแล้วฮะ
ใช่รวมเรา แปลว่า มันต้องมีสองตี้นั้นเราต้องให้สองตี้นั้นตีกันเลย
แล้วเราก็ค่อยดักตุ๋ยเอาใช่ไหม
นั่นไงนั่นไง ทิศเหนือ
ดักรอบโจมตี
เราจะอยู่ขอบขอบวงไว้อยู่ขอบขอบวงไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนข้างหน้า
มันเอามาล่อเปล่า
กลับ อุ้ยอ๋องข้างนี้อ๋อง
โอ้โห ข้างๆมีเพียบน่าจะบวกกันอยู่นะ
ทางนี้ ผมดึงกูแวนละกูแวนละกูแวนละมันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่ปล่อยมันบวกกัน
หาแอบในป่าเพื่อนหาแอบในป่า
อยู่ขอบวงไว้ เรายังใช้วงเป็นตัวล่อได้ถ้าเราอยู่ขอบวงเรายังใช้วงเป็นอาวุธได้อยู่ เอ้ย ขอให้พวกมึงตีกัน เฮ้ย
เฮ้ยเหลือหนึ่งคนว่าวะ
วงเข้าแล้ว
เฮ้ยมันเหลือหนึ่งคนว่าวะอ๋อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เหลือห้าคน
เอา อ๋อกูมองผิด
The magnetic field will be activated soon.
เหมือนฐานหนี ทัพอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหมือนฐานหนีทัพเลย
อุ้ยเพื่อน
นี่ไงมันตีกันแล้วตีกันแล้วมันตีกันมันตีกัน มันกำลังตีกันอยู่ มันกำลังตีกันอยู่ หนึ่งสองเฮ้ย
อุ้ยโอ้
เหมือนมีเสียงตีนมาลงลงลงไอ้
The magnetic field is now active.
โฟมลงหนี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 ก่อนลงใต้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  ลงใต้ไปเฉียงไปเหนือไปออกตก เฮ้ยเห็ดเห็ดเห็ดขอเก็บเห็ดกัน
พลทหารวางแผนได้แยบยลมาก
เราจะเล่นเยี่ยงหมาไว้ก่อน แล้วเราจะแก้แค้นดังราชสีห์
อุ้ย
อุ้ย
โฟม
อุ้ยโอ้
อย่าล่อมาทางนี้อย่าล่อมาทางนี้
เออ อ๋อจับมือกูหน่อย เออ
ไม่ กูจะอยู่กับหมู
เออ
กูจะอยู่กับหมูป่า
เดี๋ยวพลทหารบอกตายไปด้วยกันไง
เดี๋ยวกูไปเก็บกดทีมึง ไอ้เหี้ยเสียงตีนมาแถวนี้น่ากลัวไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยครับนี่กูเล่นเกมเหี้ยอะไรเนี่ย รู้ว่ากูเล่นเกม
เก็บไปเลย
เหลือสองโอ้โอ้ตีนั้นมาเหลือคนเดียว
ห้ามเพื่อน
เหลือสองตีเหลือกูกับพวกมัน
ไปก่อนเพื่อนอุ้ย
อุ้ย
โอ้ สู้ สู้จนวินาทีสุดท้ายจริง
ไอ้เหี้ยเละ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเล่นเกม horror
เป็นอะไรที่ปั่นมาก <laughs> นี่ปั่นมาก แล้ว ครับของแป๊บครับ โอเคนะครับก็ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจใน Facebook ให้ด้วยนะครับผมมีไลฟ์สดเกือบทุกวันนะครับ เกือบเลยนะ แต่ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับติดอย่างอื่น ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงครับผมพบกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ